ใครที่เข้ามาดูคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ
Бисмарк идет под громкий гул машин. Он повелитель бури, он создан, чтоб возглавить Кригсмарин. Король семи морей, Бисмарк возглавил Кригсмарин.
ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ โอเค ก็กราบสวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับสู่ Re:Zero GAMER Thailand Channel วันนี้เกม Point Blank นะผมมาต่อ EP ที่ 4 กันอีกแล้วนะผมก็หลังจากที่เป็นคลิปก็ชื่อว่าอะไรนะ ก็คลิปของตอนที่เราก็ผมจำไม่ได้เช่นกันนะผม โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นโหมด Zombie นะผมวันนี้คนเขาขอมาอีกแล้วนะผม ก็แบบว่า ถ้าผมมีเวลาว่างไงก็อย่าขอผมเยอะนะผม เดี๋ยวไม่งั้นแบบยังไงคือมันจะวนไปเวียนมาว่าจะให้สั่งผมทำอะไรประมาณนี้ ต้องขอทีละคนต้องให้ผมขอทีละคนก่อนไว้นะผมถึงจะทำคลิปนั้นได้ครับ <coughs> โอเค จะได้ไม่ต้องเสียเวลาก็มาเริ่มเล่นกันเลยครับ มาที่โหมด Zombie เอานี่แล้วกัน กดเริ่มเกมนะครับ เกมก็เริ่มขึ้นนะครับผม ถ้าผู้ชมไม่อยากให้เปลืองกระสุนก็แนะนำให้ยิงหัวอย่างเดียวเลยนะครับผม เนี่ยยิงหัวแค่นี้ก็ตายแล้วครับผม อันนี้ผมไม่ได้เล่นโปรนะครับผม อันนี้ผมเล่นแบบปกติเลย แล้วก็อย่าใส่ร้ายผมหาว่าผมเล่นโปรนะครับผม เพราะว่าผมไม่ชอบคนว่านะครับผม เพราะผมไม่เคยเล่นโปรเลยนะครับ ผมขอย้ำอีกทีว่า ผมไม่ได้เล่นโปรนะครับผม ผมไม่เล่นโปรนะครับผมไม่เล่นจริงๆนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมต้องหา RPG บ้าง มา อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม ผมเอา RPG เสร็จ ใช้มีด สำหรับใครที่ใช้ปืนอันนี้ก็กด B เพื่อปิดเปิดแสงเลเซอร์ได้เลยนะครับผม ผมก็ใช้ปืนนี้แหละครับ ผมชอบปืนนี้เพราะว่าปืนมันแน่นแม่นดีครับ ซอมบี้แข็งแกร่งก็คือซอมบี้ที่อึดที่สุดนะครับผม แตกไปครับผม อันนี้ผมยิงหัวหมดเลย ที่ผมยิงหัวเพราะว่า มันจะได้เสร็จไวทันทีนะครับผม คิวได้ง่ายขึ้น เนี่ยเม็ดเดียวแค่นี้ก็แตกละ เน้นหัวหมดเลยนะผม บอม แมสเคลก็คือ ได้2ตัวครับ สำหรับใครที่ปาระเบิดได้2ตัวแล้วก็จะได้แมสเคลนะครับผม โมเบเล่ที่ผมใส่ก็คือทำ quest ฉายานี่นะครับผม เดี๋ยวจบตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีได้รับหมวกเบเล่ง่ายๆนะครับผม
Headshot. Chain headshot. Headshot. Chain headshot. Headshot. Chain headshot.
ผมตายก่อนไป โดนลุมขนาดนี้ ผีก็วิ่งเร็ว ฟันก็แม่นครับ Chain headshot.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 
Headshot.
Headshot หมด
Chain headshot. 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 Headshot. Chain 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 headshot.
ตายครับผม
Headshot. Chain headshot.
ผมหนีไม่ไปถึงไหนก็ตายครับผม <laughs> โอเค หมวกเบเล่นี้เดี๋ยวผมจะสอนนะผม เดี๋ยวรอจบตานี้ก่อนนะครับผม สอนวิธีได้รับหมวกเบเล่ง่ายๆครับ นะครับ <laughs> อันนี้คือผมต่อไมโครโฟนแฟนทอมนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูเฟซส่วนตัวของผม ยังไม่เป็นไรนะครับผม ผีเขาอึดมากเกินครับ ผมตายครับผม เอื้อ ถ้ามาเยอะขนาดนี้ผมต้องยิง RPG หลายตัวแล้ว สาย RPG ครับผม มันยังไม่เป็นไรครับ
Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot.
เน้นหัวหมดเลย สุดท้ายผมก็ตายครับ ผมว่ามีดสู้กับเขาไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเขาอึดเกินนะครับผม วิ่งก็เร็วครับ ฟันผมก็แม่นเกิน
Chain headshot. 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 Chain headshot.
แล้ววิ่งไปทำไมตรงนั้น <laughs> ผมเห็นอยู่
Chain headshot. Chain headshot.
ดูแชทสีเขียวก็ได้นะผมว่าเขาพิมพ์อะไร <laughs> ตลกดีครับผม ไอแชทแคนสีเขียวๆนี่แหละครับ 50 วิก็ใกล้จบแล้วครับ เอือโอเค เดี๋ยวก็ใกล้จบเพียงแค่นี้นะครับผม ผมจะมาเล่นแค่ตาเดียวนะครับผม ไม่ต้องเล่นหลายตาเลยครับ เพราะว่าก็มีแค่นี้แล้วครับผม ไม่มีอะไรมาก โหมดซอมบี้ครับ
Chain headshot. Triple kill.
เหลือปืนโพ่งอย่างเดียว โอ้โห ผีก็วิ่งก็เร็วนะครับผม จบพอดีนะครับผม
Red team win.
โอเค เดี๋ยวจะมาสอนวิธีได้รับหมวกไปเล่นง่ายๆนะครับผม ไปที่ข้อมูลของฉัน อันนี้ภารกิจอันใหม่นะครับผม ก็อย่าไปสนใจครับ เดี๋ยวนะภารกิจที่ ง่ายที่สุดคือ อันนี้แหละครับ คุณผู้ชมต้องทำภารกิจนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าอยากได้หมวกเบเล่ไวๆต้องเล่นประมาณ 4-5-6 รอบนะ ไม่รู้นะก็ผมจำไม่ค่อยผิดนะเพราะว่าผมเล่นเรื่อยๆสำหรับผมนะผมก็เล่นเรื่อยๆเนี่ยแหละครับผม แต่ถ้าใครอยากได้หมวกเบเล่แบบ ไรเฟิลจู่โจมก็ ต้องเล่นประมาณ4 รอบนะผมมันจะมีบอกไว้อยู่นะผม ง่ายๆเลยนะผมทำแค่บัตรภารกิจฉายาครับผมแนะนำเลยก็อันนี้เลยนะครับผม ก็ราคาอยู่ที่ ราคาบัตรอยู่ที่ 5,400 พอยต์นะครับผม โอเคผมจะไม่ทำละผมมีแล้ว เนี่ยผมได้มีแล้วหมวกเบเล่อะ ถ้าคุณผู้ชมได้หมวกเบเล่มา มันจะได้ลักษณะนี้นะครับผมอันนี้ยกตัวอย่างนะครับผมหมวกเบเล่ที่ผมได้มานะครับผมอันนี้ผมไปทำไปตั้งนานละ ผมก็จะมาสอนเพียงแค่นี้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้และการทำถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Re:Zero GAMER Thailand ใช่นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ไว้สำหรับคราวหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใครที่เข้ามาดูคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ
Король семи морей возглавил Кригсмарин. Он повелитель бурь, он создал Кригсмарин. Король морей Бисмарк возглавил Кригсмарин.